กระทรวงพาณิชย์เขาร่วมกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้เข้ามาสนับสนุนสินค้าโอทอป วันนี้จะนำเสนอด้านเสื้อผ้านะ เขามีบูธใหญ่ๆ แบบเนี้ยจัดได้สวยงามมาก สิ่งที่เขาสนับสนุนไม่ได้มีเฉพาะของกินของใช้เท่านั้นนะ มีเสื้อผ้าด้วย แม้แต่สิ่งแปรรูปที่เรียกว่างานฝีมือต่างๆ เนี่ยเขาก็มีมากมายเลยนะ ตอนเนี้ยสินค้าบางตัวเนี่ยได้ส่งออกไปขายยังต่างประเทศแล้วนะ ได้ลองสอบถามเขาดู เขาบอกว่าพาณิชย์จังหวัดเขาเนี่ยช่วยให้เขาได้ทำผลิตภัณฑ์ดีๆ ได้มีคนมาสอน ได้มีคนมาแนะแนวทาง แล้วก็จะได้พัฒนาฝีมือขึ้นไป เรามาดูกันนะ อย่างนี้ไม้เนี่ยเขาเอามาทำไอ้นู่นไอ้นี่เยอะแยะไปหมด อันเนี้ยเป็นงานฝีมือเลยนะ จะพามาดู ไม่ว่าจะเป็นการเย็บ การเพ้นท์ เพ้นท์ลงบนอุปกรณ์ต่างๆ หรือแม้แต่กระเป๋ารองเท้า อะไรต่อมีอะไรเขาทำได้งดงามจริงๆ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีหนึ่งนี่ไงชิ้นนี้ มันเป็นผ้านะ แล้วเขาด้นด้วยคล้ายๆ กับเชือกอะนะ ปักเข้าไปทั้งตัวเลยเนี่ย ทั้งตัว ไม่รู้เขาทำได้ยังไง เขาบอกว่าพาณิชย์ช่วยสนับสนุนเขา งานที่เราถ่ายมาเนี่ยนะ เราขออนุญาตร้านเขาทุกร้านแล้วนะ เราบอกเขาว่าเราจะถ่ายลง TikTok ในธีมพาณิชย์สนับสนุนโอทอป เขาก็ยอมให้ถ่ายค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็บอกว่ามันเป็นงานฝีมือ ตัวเขาเองเนี่ยยังทำให้เหมือนกันไม่ได้เลย ใครจะมาลอกเลียนแบบก็คงจะลำบากอะนะ แต่ก็เอาเถอะ อย่าลอกเลียนแบบเขาเลย เพราะว่าเราก็มีฝีมือกันอยู่แล้วนะ อย่างอันเนี้ยเขาสาน เขาร้อย เขาถักทอด้วยป่านศรนารายณ์นะ เอาไปย้อมสี แล้วก็เอามาทำหลากหลายรูปแบบมากเลย ส่วนงานเพ้นท์แบบเนี้ยลองเข้าไปดูใกล้ๆ เห็นไหม เขาเพ้นท์เข้าไปบนหนังหรือไม่ก็ผ้า ก็ลองทำดูนะ ลองเข้าไปปรึกษาพาณิชย์จังหวัดดูนะ ละออฟาร์ม